เสร็จแล้วชนะใช่ปะนี่ไงไม่ใช่ความเมาหรอความเมาอะไรล่ะมาจากไหนจ๊ะทำโทษไงเอาไหมเอาไหม ทำไมถ้าหอมช้าจังเลย oh oh ะเอะ oh <my> ้าหอม้ามาค่ะเอาอยัางเหมือนยาข้าหอมเอายังอุ้ยนับดิเ w h a ว 2, ทีกก็ล้วเอาเร็วๆหอมชักช้าอยกแล้วมาจะมแ่แ่ยายๆๆอย่ามาจิ้มของฉันดิเธอก็จิ้มของเธอไปชนะแล้วโอเคโอเคดีแพลอเลยครับหอม้าหอมทำไมไม่ชนะนะาเลยกินน้ำไปกินน้ำไป ข้าวหอมทำไมแพ้อ่ะเ <love> นี่ยเนี่ยอยู่ในถุงถุงดำข,ขาวๆนะอ้าวไหนบอกว่าจะไปน้ำจืดทำไมไม่ไปเจไม่ไปหรอเนี่นี่ข้าวหอมขาวๆนั่นแหละน่ะสายเขียวๆว่ะเออนั่นแหละนั่นแหละคืออะไรอ่ะพลังพลังเข,งขาแบบตกลงเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง

ข้าวของไม่ทําการบ้านล่ะทําการบ้านเสร็จยงังเริ่มแล้วแข่งกันเอาอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไปเอาอันนี้ไปเหม่ยเอาอัอานอนี้ไปเลยทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะก็บอกไม่เอาพูดพอๆดิแม่ยามแม่อะไรมัดูมมันร้อนอีกร้อน้ำไม่ไช่น้าไม่ให่มาแข่งกัน เอายังหมดแล้วเอาเริ่มใหม่เอายังใครชนะวันชูทีเริ่มวันไม่ได้ชนะเลยไม่ได้ไม่ได้เยย้าถ้าหัวคนจะดูคนอื่นน่ยไม่เสียสักทีหรอก แค่หอมแพ้สุดท้ายแลยวเน่ยเือมนเลอดดเสหาม่ได่แกะเลือดห่ะขอกดอะไรนะ้วก้องมีแต่แค้อ่ะ้องไปบายปิดทิปก่อนไปบายไม่อะไรนะฝากกดไลค์กดซับสไคร e ด้วยนะคะคุณจิบครบ๊ายบาย พูดดีดีด <va> <salah> <Allah> ีเอาโอ้ยม oh. oh. ันเสิโเป็นยูเธอเบือของเขาบ่อยเลยอะพูดจบกดไลค์ซับสไครต์ด้วยนะคะปิดทิปแล้วบ๊ายบาย